TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ประเทศไทยของเรานั้น ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวหลายสิบล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเมื่อพวกเขาได้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย พวกเขาก็น่าจะได้หอบหิ้วเอาความประทับใจจากเมืองไทย กลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาด้วย และความประทับใจนี้เองก็เป็นบ่อเกิดของความคิดถึง และแอดก็ได้ไปเจอกับบทความของบล็อกเกอร์ชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ซึ่งเขาได้เขียนสิ่งที่เขาคิดถึงเมืองไทยเอาไว้ด้วย ส่วนความคิดถึงของเขานั้นจะมีเรื่องอะไรบ้าง จะโดนใจคนไทยอย่างเราๆบ้างไหม ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยมาเมืองไทยและตกหลุมรักเสน่ห์ของเมืองไทยหรือไม่ หรือมีชื่อของเมืองไทยติดอยู่ในลิสต์รายชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตของคุณหรือไม่ แต่เราก็อยากจะบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่สามารถดึงเอาหัวใจของคนส่วนใหญ่ไปครอบครองเอาไว้ได้โดยสิ้นเชิง ที่เมืองไทยขึ้นชื่อในเรื่องของการผจญภัยที่แปลกใหม่ หมู่เกาะเขตร้อน ป่าเขียวขจี อาหารอร่อย ผู้คนที่เป็นมิตร ปาร์ตี้ที่ยิ่งใหญ่ และถ้าจะให้ list กันจริงๆแล้ว ก็คงจะไม่จบง่ายๆ แต่ตรงนี้เราได้รวบรวม สิบสาม เรื่องยอดนิยม ที่ผู้คนคิดถึง เมื่อพวกเขาต้องเดินทางออกจากประเทศไทยมาให้คุณๆได้ชมพอเป็นน้ำจิ้มแล้ว เริ่มกันที่ หนึ่ง คนไทย คนไทยมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมาก ชาวบ้านมักจะเชิญให้คุณไปดื่มกับพวกเขา เสนออาหารที่น่าสนใจให้คุณได้ลอง หรือแนะนำทิศทางที่ถูกต้องหากคุณหลงทาง สอง สภาพอากาศ ไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่าการต้องออกจากผืนน้ำสีฟ้าใสของเกาะอันสวยงามที่เมืองไทย เพื่อกลับไปสู่ฤดูหนาวในดินแดนบ้านเกิดของคุณอีกแล้ว ภูมิอากาศแบบเขตร้อนของประเทศไทย เป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่ทำให้เมืองเมืองนี้ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในวันหยุดที่ร้อนระอุของใครหลายๆคน สาม อาหาร เรื่องนี้พลาดไม่ได้ คิดถึงมาก หลายคนชื่นชอบรสชาติของอาหารไทย คุณต้องมาลองกินผัดไทย ผัดไทยของที่นี่ไม่เหมือนกับผัดไทยที่บ้านเกิดของคุณ มันไม่เหมือนกัน และที่บ้านคุณมันก็มีราคาที่แพงมากกว่าที่นี่ด้วย ที่นี่คุณจะได้รับผัดไทยที่ทำจากวัตถุดิบที่สดใหม่จากผู้ขายริมถนนในท้องถิ่น สี่ ความสะดวกในการเดินทาง การขนส่งของที่นี่ไม่แพง ง่าย และโดยทั่วไปแล้วเชื่อถือได้ การเดินทางไปที่ไหนๆก็ตามในดินแดนแห่งรอยยิ้มนั้น สะดวกสุดๆแล้ว ห้า อิสระ สำหรับหลายๆคน ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถปล่อยผมของตัวเองลง และเก็บหน้าที่ความรับผิดชอบเอาไว้ก่อนได้เลย และเมื่อคุณต้องละทิ้งความอิสระเพื่อกลับไปทำงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ คุณจะต้องรู้สึกโหยหาความอิสระของที่นี่อีกแน่นอน หก รองเท้าแตะ หลังจากได้ใช้เวลาหลายเดือนในการสวมรองเท้าแตะของที่นี่ ทำให้การต้องกลับไปสวมรองเท้าแบบเดิมอีกครั้ง อาจจะทำให้คุณรู้สึกแปลกๆที่เท้าของตัวเอง และคุณจะต้องคิดถึงรองเท้าแตะของเมืองไทย และโหยหาถึงมันอีก เจ็ด ช้อปปิ้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของการซื้อสินค้าราคาถูกตามตลาดในท้องถิ่น หรือรักการซื้อสินค้าจากร้านบูติกระดับไฮเอนด์ ประเทศไทยก็ยังคงเป็นสวรรค์ของนักช็อปอย่างคุณอยู่ดี โดยทั่วไปแล้วสินค้าของที่นี่มีราคาที่ไม่แพงมากนัก และคุณก็ยังสามารถลองเสี่ยงโชคด้วยการต่อรองราคา เพื่อให้ได้ข้อเสนอที่ดีและพิเศษสุดๆ สำหรับคุณได้อีกด้วย แปด การนวด จ่ายเงินแค่เจ็ดเหรียญสำหรับการนวดหนึ่งชั่วโมง ด้วยราคาแค่นี้มันสบายมากสำหรับคุณ และมันจะต่างออกไปเมื่ออยู่ที่บ้านเกิดของคุณเอง เก้า ที่ฉีดก้น ใช่ เราต้องไปที่นั่นเพื่อสิ่งนี้ เราคิดถึงสิ่งสิ่งนี้ สำหรับผู้ที่เคยใช้ที่ฉีดก้นในประเทศไทย คุณจะเลิกใช้แต่กระดาษชำระ และวางแผนที่จะติดตั้งปืนฉีดน้ำแรงดันสูงที่บ้านของคุณเอง สิบ โลเคชั่นของเมืองไทย ประเทศไทยเป็นจุดพักที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักเดินทางหลายคนมักจะเลือกให้ประเทศไทยเป็นฐานที่มั่นสำหรับการเดินทางต่อเพื่อไปเที่ยวเมียนมา ลาว กัมพูชา และประเทศอื่นๆ สิบเอ็ด ภูมิทัศน์ที่สวยงาม หาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีฟ้าคราม ป่าเขียวขจี จะมีอะไรให้พูด ให้อธิบายได้มากกว่านี้อีก สิบสอง เครื่องดื่มราคาถูก ขอพูดตามตรง แสงโสมอาจจะไม่ใช่เครื่องดื่มที่มีรสชาติที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยดื่มมา แต่ราคามันก็ถูกกว่าการซื้อเครื่องดื่มในผับของคุณอย่างแน่นอน และก็มาถึงเรื่องสุดท้าย เรื่องที่ สิบสาม เซเว่น เมืองไทยมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ทุกมุมถนนจริงๆ ร้านสะดวกซื้อเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกสะดวกสบายแก่นักเดินทางทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ตั้งของร้านขายของโปรดสำหรับคุณอีกด้วย เช่น ขนมปังปิ้งแฮมชีส อันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ มันฝรั่งทอดรสต้มยำ และมะขามหวานเป็นต้น จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
That something was wrong. I think I'm in love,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  I'm in love.